ภายในงานท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน บูชาพระรัตนตรัย และพร้อมใจกันสวดมนต์ บทธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ด้วยความเคารพเลื่อมใส พร้อมกันนี้ทุกท่านยังได้รับชมวิดีโอประมวลภาพทบทวนบุญ เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา และวิดีโออวยพรวันเกิด แก่กัลยาณมิตรที่มีวันคล้ายวันเกิดในเดือนธันวาคม พร้อมรับของที่ระลึกและคำอวยพรจากท่านประธานสงฆ์ จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าต้นสมบัติจักรพรรดิ โดยมีกัลยาณมิตรสิทธิชัย กัลยาณมิตรภัทรา กัลยาณมิตรวิน และครอบครัวเมฆพงษาธร เป็นประธานทอดผ้าป่า ส่วนพิธีถวายเครื่องกันหนาว โดยมีกัลยาณมิตรเอริก กัลยาณมิตรณัชชา และกัลยาณมิตรวราเศรษฐ์อินแกรม เป็นประธานถวาย นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา โดยมีกัลยาณมิตรณที กัลยาณมิตรแดนธีระ ตั้งพิสุทธิพงษา กัลยาณมิตรไบรอัน กัลยาณมิตรอรุณวรรณ กัลยาณมิตรแคทรีน กัลยาณมิตรภัควัน กัลยาณมิตรบอนนี่ และกัลยาณมิตรณัฐวรรณ แม็กเกวน เป็นประธานจุดประทีป ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ได้ส่งมอบประทีปให้กับคณะประธาน เพื่อร่วมการจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชาอย่างพร้อมเพรียง ก่อนที่สาธุชนทุกท่านจะได้ร่วมกันอธิษฐานจิต และพร้อมใจกันเข้าร่วมพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับวัดพระธรรมกาย ด้วยใจที่ตั้งมั่นและเลื่อมใส และในโอกาสนี้คณะสงฆ์ได้เมตตาให้พร เพื่อความเป็นสิริมงคล แก่สาธุชนทุกท่าน ซึ่งบรรยากาศงานบุญเต็มไปด้วยความอิ่มเอิบใจ และความปลื้มปิติที่ได้มาสั่งสมบุญใหญ่ร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ